สวัสดีเด้อพี่น้องป้องปายผู้ติดตาม ชุดลาวประตูชัย บัดนี้ชุดลาวประตูชัยสิออกอากาศแล้วพี่น้อง ได้เวลาแล้วเด้ ต่องวดแล้วพี่น้อง ก็เดินดีอยู่ดอก ชุดลาวประตูชัยมัน 3 มือ 4 แต่ว่าลาวพัฒนา โอ้ยพี่น้อง เมื่อคืนนี่คักขนาดเลยว่ะ ชุดลาวประตูชัยมันจักมันได้เท่าใด ดีใจนำลาวพัฒนาพี่น้อง ลาวพัฒนาแตก เทิงได้วิ่ง เทิงเข้าวินสามโตนำ ของลาวพัฒนาดอก ของลาวประตูชัยมันได้จักรูดกับบ่ทันเบิ่ง สิเบิ่งจักหน่อย เบิ่งละหน้าปกแล้วจังไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ มันได้เท่าใด ได้เวลาแล้วเด้ เขาสิออกอากาศแล้ว ชุดลาวประตูชัย ได้เวลาเลย ฤกษ์งามยามดีแล้ว สิออกอากาศแล้ว พี่น้องป้องปายก็สิได้ติดตาม สิได้เห็นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ติดตามก็สิได้เห็นแล้วว่า ได้เบิ่งได้เห็นแล้ว มื้อเช้านี่มันได้เท่าใดก็บ่ได้เบิ่ง ลืมเบิ่ง จังก็ลงมาเลยนะพี่น้อง เดี๋ยวจังขึ้นไปเบิ่งพี่น้องว่าได้จักรูดจักเข้าจักอันเนาะ เข้าจักอย่าง เบิ่งหน้าปกก่อนพี่น้อง หน้าปกงามๆก่อน แสงแดดก็ส่องดี แล้วพระใหญ่ก็เหลี่ยม เหลี่ยมอลามอยู่พี่น้อง เอาพี่น้องไปเบิ่งลาวสามัคคีต่อเลย มาเด้อพี่น้อง บ้านนี้ เอฟซีผู้ติดตามลาวสามัคคีสุผู้สุคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องตาขุนพารวยพี่น้อง ลาวสามัคคีได้ตามมื้อแล้วพี่น้องเด้อ ตามต่อแล้วพี่น้อง ได้หกรูดพุ้นพี่น้อง จำเห็นแล้วบัดนี้ได้หกรูดพี่น้อง แต่หลุดไปสองลาว แต่ว่าได้หกรูดอยู่ แห่งหลุดสองลาว เอาบัดนี้ก่อนสิไปเบิ่งวันที่ 4 ก็เบิ่งวันที่ 3 ลาวสามัคคี วันที่ 3 กันยา 2568 ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ลาวสามัคคีก็สุดเด่น สุดวิ่งก็เด่น 3 รอง 0 เข้า 0 พี่น้อง เข้าเทิง 3 เทิง 0 ละพี่น้อง ได้ 20 กับ 35 สองรูดสองเด้งเนาะพี่น้องเนาะ ของลาวสามัคคี แล้วก็มาลาวอาเซียนหลุดไป ลาวสามัคคี VIP ก็หลุดไป มาลาว VIP เด่น 7 รอง 9 เข้า 9 พี่น้อง ได้ 92 รูด ลาวสตาร์ VIP เด่น 3 รอง 8 ลาวสตาร์ VIP เด่น 3 รอง 8 แม่นบ่ล่ะพี่น้อง ลาวสตาร์เด่น 3 ลาวสตาร์ก็หลุดตัวพี่น้องนี่ ลาวสตาร์ก็หลุดไป มาลาวกาชาด เด่น 6 รอง 7 เข้าทั้ง 6 ทั้ง 7 พี่น้อง ก็ได้ 4 ได้ 64 กับ 78 พี่น้อง สองรูด ได้ห้ารูดพี่น้อง ว่าแม่นได้หกรูด บ่แม่น สตาร์หลุดไปพี่น้อง เบิ่งผิด เอาบาดนี้มาเบิ่งของวันที่ 4 แล้วพี่น้องเด้อ บ่เว้าหลายใหญ่ห่าง ของวันที่ 4 ลาวสามัคคีวันที่ 4 กันยา 2568 มื้อแลงละ 2 ทุ่มครึ่งนะพี่น้อง แต่ลาวพัฒนาว่าท่านมามื้ออื่นนะ สิแม่นลาวพัฒนา แต่ว่าสิเอาออกอยู่ตอนแลง ลาวสามัคคี วันที่ 4 กันยายน 2568 จับคู่ 16 19 51 51 วิ่ง 51 วิ่ง 51 กลม 51 รอง 19 รอง 16 คู่วิ่งเด่น 1 รอง 5 ลาวอาเซียน เซียน ลาวอาเซียนจับคู่ 78 37 37 27 วิ่ง 37 วิ่ง 3 7 กลม 37 รอง 78 รอง 27 คู่วิ่งเด่น 7 รอง 3 ลาวสามัคคี ลาวอาเซียนแล้วก็มาลาวสามัคคี มัคคี โอ้ย มันสิไปใส่ไม้เอกอยู่ ลาวสามัคคีจับคู่ สามัคคี VIP แล้วลืม โอ้ย IP มักสิลืมตานี่แหละพี่น้อง จับคู่ 31 47 วิ่ง 47 วิ่ง 47 วิ่ง กลม 47 รอง 31 คู่วิ่ง เด่น 7 เป็นผมผิดแล้ว วิ่ง 31 วิ่ง 47 กลม 47 รอง 31 คู่วิ่งเด่น 7 รอง 4 ลาว VIP VIP จับคู่ 61 61 90 96 วิ่ง 96 96 วิ่ง 96 กลม 96 รอง 90 รอง 61 คู่วิ่งเด่น 9 รอง 6 ลาวสตาร์ ลาว VIP ลาวสตาร์ บัดนี้ลาวสตาร์ ลาวสตาร์ สตาร์ VIP จับคู่ 95 97 90 วิ่ง 97 วิ่ง 97 กลม 97 รอง 95 รอง 90 คู่วิ่งเด่น 9 รอง 7 ลาวกาชาด ลาวกาชาด กาชาดจับคู่ จับคู่ 2 37 90 90 กับ 90 97 37 วิ่ง 97 97 วิ่ง 97 กลม 90 รอง 37 รอง คู่วิ่งเด่น 9 รอง 7 แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดเข้ามาแล้วเอาไปลุ้นโชคกัน มื้อคืนนี้ผ่านมาก็ได้ห้าอยู่พี่น้อง ได้ห้าได้หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ได้ห้าพี่น้อง ได้ห้ารูดเนาะพี่น้อง เข้าห้ารูดพี่น้อง ลาวสามัคคีวันที่ 4 กันยายน 2568 มื้อแลงพี่น้อง 2 ทุ่มครึ่งเริ่มกันเนาะ จับคู่ 16 19 51 วิ่ง 51 กลม 51 รอง 16 รอง 19 คู่วิ่งเด่น 1 รอง 5 ลาวอาเซียน 78 37 27 วิ่ง 37 กลม 37 รอง 78 รอง 27 คู่วิ่งเด่น 7 รอง 3 ลาวสามัคคี VIP 31 47 วิ่ง 47 กลม 47 รอง 31 คู่วิ่งเด่น 7 รอง 4 ลาว VIP 61 90 96 วิ่ง 96 กลม 96 รอง 61 รอง 90 คู่วิ่งเด่น 9 รอง 6 ลาวสตาร์ VIP 95 97 90 วิ่ง 9 7 กลม 9 7 รอง 95 รอง 90 คู่วิ่งเด่น 9 รอง 7 ลาวกาชาด 90 97 37 วิ่ง 9 7 กลม 9 7 รอง 90 รอง 37 คู่วิ่งเด่น 9 รอง 7 เอาพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ให้โชคๆ มันๆ เด้อพี่น้องเด้อ ให้โชคให้มันคือเมื่อคืนที่ผ่านมาเด้อพี่น้อง ให้เฮงๆ ปังๆ ให้เงินทองทองไหล พี่น้อง บ่เจ็บบ่จนพี่น้อง พ้อกันใหม่วันที่ 5 พี่น้อง ขอสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดี